สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับ ฮานอยกาชาดของวันที่ 22 มีนาคม 2568 นะ ฮานอยกาชาดก็คือเลขจาก เวียดนามนะครับเวียดนามนะหลักอาจารย์คือเวียดนามนะเนี่ย เขาไม่มีแผ่นดินอยู่เขาก็เลยอยู่ในน้ำ <laughs> อยู่ตามน้ำตามท่า ครับ โอเคครับ ก็จะมานำเสนอครับที่ผมได้นิยมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับ8 กับ 9แล้ววันนี้นะ เมื่อวานนี้เข้าไหม ครับ ครับ โอเคเก็บไปนะครับ 5009 5119 9229 9339 9009 5559 094นะครับ 8008 8118 8228 8358 8448นะครับ ที่ปินก็คือ1 2 3 4นะครับ8901234นะครับ จะเอาสัก5ตัวนะครับ บางคนก็บอกจะเอาสัก5ตัว ตัด2ออกก็ได้นะครับ890 134นะครับ เก็บไปนะครับตามนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ คุณดีนะครับครับ ครับ